เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องนะคะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรคะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของผลสัมฤทธิ์ของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนและกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้ง เป็นระบบผลิตน้ำประปาอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้รายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงคะ
ครับก็จะสังเกตได้นะครับว่าในประเทศไทยเรานะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะท่วมเวลาฤดูร้อนฤดูแล้งน้ำก็จะขาดแคลนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับระบบการผลิตน้ำประปานะครับก็ถือว่าเป็นระบบซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของการให้บริการน้ำสะอาดอย่างมีประสิทธิภาพนะครับการตรวจสอบและการประเมินผลระบบการบริหารจัดการน้ำประปาเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับในการที่จะรับประกันคุณภาพและความปลอดภัยของน้ำประปาที่จ่ายให้กับประชาชนนะครับซึ่งถ้าหากรัฐบาลนะครับหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำมีความสามารถในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงมีแนวทางในการปรับปรุงเพื่อให้ระบบ การผลิตน้ำประปานะครับมีประสิทธิภาพและสามารถตอบสนองความต้องการที่ดีได้นะครับก็ย่อมจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อประชาชนนะครับแล้วก็รวมไปถึงทำให้เกิดการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าด้วยนะครับสำหรับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้นะครับเราก็จะได้นำ หัวข้อนะครับผลสัมฤทธิ์ของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนและกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้งนะครับระบบผลิตน้ำประปาป๊อกแทงนะครับคำว่าป๊อกแทงเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะได้มารู้จักกันในวันนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการของหน่วยรับตรวจนะครับซึ่งสตงเนี่ยก็มีการให้คำแนะนำกับหน่วยรับตรวจไปเป็นอย่างดีนะครับส่งผลให้การปฏิบัติงานของหน่วยรับตรวจเนี่ยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับก็เห็นสมควรจะเอาเคสนี้นะครับมาเป็นกรณีศึกษาให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับเพื่อเป็นต้นแบบการดำเนินการที่ดีให้กับหน่วยรับตรวจอื่นๆด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเรนูเงียบงามศรี ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน จะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในประเด็นวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและขอสวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่าน คุณนันประภัส คุณธนภัทรค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของการตรวจสอบโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนและกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้ง อันนี้เป็นการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงาน โครงการนี้มีที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญของโครงการยังไงคะทำไมเราถึงเลือกตรวจสอบโครงการนี้คะ
ค่ะ ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่าตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของเรานั้นนะคะ โดยมากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดเราจะตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งก็หมายถึงการตรวจสอบการปฏิบัติตามระเบียบหรือไม่นะคะ ซึ่งในแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เลือกตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเรื่องการจัดจ้างก่อสร้างระบบประปาป๊อกแทงขนาดใหญ่ขององค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม และผลการตรวจสอบพบว่าการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการในสัญญาซึ่งกำหนดไว้ เช่นในสัญญากำหนดว่าให้ปรับสภาพหน้าดินให้มีความสูงในระดับที่เหมาะสมต่อการผลิตน้ำ แต่จากการก่อสร้างจริงไม่มีการดำเนินการนะคะ อันอาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาได้นะคะ ซึ่งพอผลการตรวจสอบออกมาเช่นนี้แล้ว ทางสำนักงานเราก็เลยมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม มีหน่วยงานอื่นอีกหรือไม่ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณในลักษณะนี้นะคะ ก็พบว่าได้รับจัดสรรงบประมาณอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพื่อก่อสร้างระบบประปาขนาดใหญ่แบบบัญชีนวัตกรรม หรือการก่อสร้างระบบประปาป๊อกแทงตามที่ผู้ดำเนินรายการได้แจ้งไปนั้นนะคะ ซึ่งในการก่อสร้างระบบประปาป๊อกแทงนี้มีกำลังการผลิตขนาด สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เพื่อรองรับการบริโภคของประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สามร้อย ครัวเรือนนะคะ รวมจำนวน ห้า แห่ง วงเงินงบประมาณแห่งละ ห้าจุดสอง ล้านบาทนะคะ ทั้งสิ้นแล้วเนี่ย ห้าจุดสอง ล้านบาท ห้า แห่ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบหก ล้านบาท เราก็มองเห็นได้ว่าถ้าหากโครงการเหล่านี้ไม่สำเร็จผลล่ะ มันอาจจะทำให้การสูญเสียเงินงบประมาณโดยใช่เหตุใช่ไหมคะ เราจึงได้นำมาตรวจสอบความคุ้มค่าหรือผลสัมฤทธิ์ของโครงการตามที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้กล่าวมาไว้ข้างต้นนะคะ ทีนี้อยากจะขออธิบายความหมายของคำว่าระบบประปาป๊อกแทงว่าเป็นระบบอย่างไรแตกต่างจากระบบประปาที่ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลได้มีการจัดสรรก่อสร้างไปอย่างไรนะคะ ระบบประปาป๊อกแทงนี่นะคะ เป็นการรวมกระบวนการผลิตการประปาทุกอย่างมาไว้ด้วยกันในขั้นตอนเดียวกันนะคะ คือในการผลิตน้ำประปาเนี่ยนะคะ จะต้องมีตั้งแต่ระบบการเติมอากาศ การกวน การตกตะกอน การกรองอะไรต่างๆนานาเช่นนี้นะคะ แต่ระบบประปาป๊อกแทง นะคะ ซึ่งเรียกว่านวัตกรรมนี่นะคะ ได้นำทุกขั้นตอนที่ว่าเป็นขั้นตอนลดความยุ่งยากว่าอย่างนั้นเถอะนะ คือการนำขั้นตอนการเติมอากาศ การกวน การตกตะกอน การกรองน้ำ และการระบายก๊าซอันตราย ทุกอย่างมาไว้อยู่ในระบบเดียวกันนะคะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยทำให้การใช้พื้นที่น้อยกว่าเดิมก็คือน้อยกว่าระบบประปาทั่วไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ข้อดีของระบบประปาป๊อกแทงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอเปรียบเทียบกับระบบประปาขนาดใหญ่ซึ่งไม่ได้อยู่ในบัญชีนวัตกรรมไทยนะคะ ถ้าเป็นระบบประปาปกติเนี่ยจะใช้วงเงินงบประมาณแห่งละ สามล้านบาทนะคะ ซึ่งจะมีราคาต่ำกว่าประปาป๊อกแทงประมาณแห่งละ สองล้านบาทนะคะ เมื่อสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมหาสารคามเห็นว่าการก่อสร้างดังกล่าวมีการใช้จ่ายเงินงบประมาณสูงและมีการตั้งงบประมาณต่อเนื่องหลายปีตามที่ได้นำเรียนมาแล้วนะคะ จึงมีความสุ่มเสี่ยงว่าการก่อสร้างไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการอันจะส่งผลให้การใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่าไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ จึงได้จัดทำแผนตรวจในลักษณะอีกลักษณะหนึ่งของการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคือการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินโครงการนะคะ ในเรื่องของโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนและเก็บกักน้ำเพื่อฤดูแล้งขององค์การบริหารส่วนตำบลสองแห่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ แล้วสำหรับระบบการผลิตน้ำประปาป๊อกแทงเนี่ยนะครับ ซึ่งมันใช้พื้นที่น้อยกว่าเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย แต่ก็ใช้เงินมากกว่าเช่นกัน เรามีวิธีการตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ก่อนที่เราจะเข้าตรวจสอบนะคะ เรามีการกำหนดประเด็นก่อนค่ะ เนื่องจากว่าเราก็พอที่จะมีข้อมูลจากการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายมาแล้วระดับหนึ่งแล้วเราก็ได้เก็บข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เลยมีการกำหนดประเด็นการตรวจสอบไว้สองประเด็นคือหนึ่งระบบผลิตน้ำประปาก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ โดยเราจะเลือกตรวจระบบประปาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จจริงๆและเปิดใช้แล้วค่ะประเด็นที่สองก็คือคุณภาพน้ำประปาไม่เป็นไปตามมาตรฐานของกรมอนามัยซึ่งกำหนดว่าเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำประปาดื่มได้ต้องมีค่าความเป็นกรดและด่างอยู่ในค่าระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า และต้องมีค่าของแข็งละลายน้ำไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะทีนี้เราก็จะใช้วิธีการตรวจสอบที่เรียกว่าอาศัยข้อมูลสถิติการใช้ประโยชน์ของน้ำประปาแหล่งที่เราได้เลือกตรวจสอบนะคะรวมทั้งสังเกตการสิ่งก่อสร้างในพื้นที่ก่อสร้างจริงว่ามีสภาพเป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้สิ่งสำคัญของการตรวจสอบประเมินผลหรือผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพการดำเนินงานนี้เรายังต้องใช้วิธีการสอบถามและสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องผู้ใช้ประโยชน์จากระบบประปาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ มีข้อตรวจพบอะไรที่สำคัญ ๆ ที่อยากจะเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ
ค่ะตามที่ได้กำหนดไปในขั้นต้นก่อนที่เราจะเลือกตรวจสอบโครงการนี้นะคะเราได้กำหนดไว้ว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือระบบผลิตน้ำประปาก่อสร้างแล้วเสร็จแต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เราตรวจสอบอย่างไรเราก็ไปพบว่าถ้าตามแบบก่อสร้างมาตรฐานของระบบผลิตน้ำประปาตามบัญชีนวัตกรรมเนี่ยนะคะกำลังการผลิตสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนี้ต้องสามารถรองรับผู้ใช้น้ำได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสามร้อยครัวเรือนนะคะแต่พอเราลงตรวจจริงๆเนี่ยข้อมูลสถิติการใช้น้ำเนี่ยเราไม่พบเลยเราก็เลยหาวิธีการที่เราจะทำอย่างไรให้ทราบถึงว่าระบบประปานี้มีการได้ใช้ประโยชน์หรือไม่เราก็เลยไปเห็นเกี่ยวกับข้อมูลการใช้ไฟฟ้าค่ะพบว่าในช่วงแรกของการก่อสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะคะมีการใช้ไฟฟ้าแต่หลังจากนั้นก็การใช้ไฟฟ้าลดลงนะคะขออนุญาตไล่ลำดับว่าในการก่อสร้างแล้วเสร็จคือเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมีการใช้ไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ หน่วยอันนี้คือเดือนแรกของการเปิดใช้นะคะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการใช้ไฟฟ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หน่วยนะคะก็เหมือนกับว่ามีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการใช้ไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ หน่วยก็คือในช่วงแรกก็ยังมีการเพิ่มขึ้นและก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะว่าระบบประปานี้ทางประชาชนในพื้นที่ได้แจ้งไว้นะคะว่า ในการผลิตน้ำประปาระบบนี้จะใช้ต้นทุนไฟสูงมากนะคะอันนี้เป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงแรกๆนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็นำการใช้ไฟฟ้าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เป็นเดือนเดียวกันนะคะก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการใช้ไฟฟ้าเพียงหนึ่งหน่วยนะคะเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการใช้ไฟฟ้าเพียงสองหน่วย ซึ่งจะเห็นได้ว่าช่วงแรกมีการใช้ประโยชน์ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปี การใช้ประโยชน์น้อยมากหรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดว่าการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างนี้ในระยะเริ่มแรกมีการใช้ต่อมาไม่มีการใช้ เราจึงเห็นความสำคัญของความสำเร็จความคุ้มค่าของโครงการนะคะ ที่เราได้เข้าตรวจสอบ นอกจากนี้ในการตรวจสอบเรายังได้ทดสอบความเป็นกรดด่างและปริมาณค่าของแข็งละลายน้ำต่อลิตร ซึ่งเกณฑ์มาตรฐานกำหนดไว้ว่าต้องมีค่าไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร แต่เราได้สุ่มตัวอย่างนำน้ำประปามาทดสอบ พบว่าบางแห่งมีค่าสูงถึง เก้าร้อยหกสิบสอง มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งไม่เหมาะที่จะนำมาอุปโภคบริโภคค่ะ
ครับ แล้วเอ่อไม่ว่าจะเป็นผลการตรวจสอบในเรื่องของการสร้างแล้วไม่ได้ใช้งานนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้มีการดูจากการใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงการตรวจสอบคุณภาพของน้ำที่ไม่เหมาะสมที่จะนำมาอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วจากข้อตรวจพบเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ผลกระทบนะคะ ถ้าให้เราคำนึงถึงจริงๆในหลักของการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ถ้าสิ่งก่อสร้างนั้นก่อสร้างแล้วเสร็จ แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่ากับมูลค่าการก่อสร้างนั้นก็จะสูญเสียไปเลยนะคะ ก็คืออย่างที่นำเรียนว่าระบบประปาป๊อกแทงที่ว่านี้มูลค่าแห่งละ ห้าจุดสอง ล้านบาท เท่ากับผลกระทบก็คือราชการก็คือจะสูญเสียเงินงบประมาณถึง ห้าจุดสอง ล้านบาท นี่คือต่อหนึ่งแห่งนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ถ้าเราไม่ตรวจเนาะ เรายังพบอีกว่าคุณภาพน้ำประปาไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นนะ ถ้าไม่มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาให้เป็นประจำแล้วเนี่ย อาจทำให้ส่งผลต่อสุขอนามัยของประชาชนผู้ใช้น้ำในพื้นที่ได้ค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าสตงไปตรวจเนี่ยก็ได้ประโยชน์กับประชาชนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าประชาชนเนี่ยได้ใช้น้ำที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่เหมาะสมจะนำมาอุปโภคบริโภคเนี่ยก็อาจจะมีผลเสียทางสุขอนามัยได้นะครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้แล้วสตงมีข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับหน่วยรับตรวจบ้างครับในการปรับปรุงการปฏิบัติงานนะครับ
ก่อนที่เราจะเสนอแนะเนี่ยค่ะ โดยมากเราก็จะดูถึงสาเหตุก่อนเนาะ
ครับ
ว่าเป็นเพราะมาจากสาเหตุอะไรในระหว่างการตรวจสอบเราก็จะหาสาเหตุนะคะ
ครับ
เราก็พบว่าแหล่งน้ำดิบที่นำมาผลิตเนี่ยนะคะ ไม่เหมาะสมต่อการผลิตน้ำประปาค่ะ อันนี้คือสาเหตุแรกนะคะ สาเหตุที่สองก็คือระบบประปาชำรุดนะคะ เช่นระบบมอเตอร์ปั๊มสูบน้ำชำรุดท่อระบบจ่ายน้ำประปาแตกที่เราพบนะคะ แล้วก็สาเหตุอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ดูแลและผู้ควบคุมการผลิตน้ำประปา ไม่ได้รับการฝึกอบรมในการผลิตน้ำประปาให้ได้คุณภาพเพื่อสามารถดื่มได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบสาเหตุแล้วนะคะ เราก็จึงนำมาเสนอแนะว่ากรณีที่แหล่งน้ำดิบไม่เพียงพอหรือไม่เหมาะสมต่อการผลิตน้ำประปานะคะ เราเสนอแนะให้หน่วยรับตรวจได้จัดหาแหล่งน้ำใหม่ค่ะ ในกรณีที่ประปาชำรุดเราก็ได้เสนอแนะให้เร่งรัดการซ่อมแซมโดยเร็วค่ะ นอกจากนี้เรายังได้เสนอแนะให้มีการจัดอบรมให้กับผู้ดูแลควบคุมระบบน้ำประปาในการผลิตน้ำประปา เพื่อให้ได้คุณภาพและสามารถดื่มได้ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งรัดจัดหาแหล่งน้ำดิบใหม่นะครับ ในกรณีที่น้ำดิบไม่เพียงพอ การซ่อมแซมระบบน้ำประปาที่ชำรุด รวมถึงมีการจัดอบรมให้กับผู้ดูแลและควบคุมการผลิตนะครับ ข้อเสนอแนะ สาม ข้อที่เราให้กับหน่วยรับตรวจไปอะครับ ปัจจุบันหน่วยรับตรวจเขาดำเนินการยังไงบ้างอะครับ อยากให้ยกตัวอย่างสักเล็กน้อยอะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ กรณีที่แหล่งน้ำดิบไม่เพียงพอนะคะ คือด้วยความที่สายตรวจของเราก็เป็นคนที่ช่างสังเกตอยู่แล้ว ก็บังเอิญว่าในระหว่างตรวจนั้นน่ะ ก็ไปเห็นแหล่งน้ำดิบที่ใกล้เคียงค่ะ ก็เลยได้ดังที่เราได้ให้ข้อเสนอแนะหน่วยรับตรวจไปว่าให้หาแหล่งน้ำดิบใหม่นะคะ เมื่อเสนอแนะไปแล้วหน่วยรับตรวจก็ได้จัดหาแหล่งน้ำใหม่ตามที่เราได้พูดคุยกันในระหว่างที่ตรวจสอบนะคะ
ครับ
เพื่อที่เขาก็จะได้นำมาผลิตน้ำประปาให้ได้ใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการนั่นเองค่ะ และกรณีที่ระบบประปาชำรุดนะคะหน่วยรับตรวจก็ได้แจ้งผู้รับจ้างเข้าซ่อมแซมแก้ไขทันทีนะคะ รวมทั้งได้ให้ความรู้แก่ผู้ใช้น้ำให้สามารถผลิตน้ำประปาได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ และก็สามารถที่จะสามารถซ่อมได้เองเล็กๆน้อยๆได้ด้วยค่ะ เขามีการสอนผู้ใช้น้ำด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางหน่วยรับตรวจยังได้มีการเก็บตัวอย่างน้ำและนำไปตรวจสอบคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานสามารถดื่มได้ด้วยค่ะ สิ่งที่ จะเกิดผลดีต่อหน่วยรับตรวจและประชาชนก็คือประชาชนในพื้นที่ก็จะมีน้ำสะอาดตามมาตรฐานอุปโภคบริโภคอุปโภคบริโภคได้ตลอดนะคะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังได้รับการแจ้งจากหน่วยรับตรวจได้ว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกิจการประปาหมู่บ้าน เพื่อดูแลระบบประปาอย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อให้คุณภาพน้ำได้ตามมาตรฐานค่ะ
ครับ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับ จากผลการตรวจสอบของสตงเนี่ยประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ในการใช้บริการสาธารณะอย่างเต็มที่นะครับและมีประสิทธิภาพ รวมถึงหน่วยรับตรวจก็สามารถใช้เงินงบประมาณแผ่นดินได้อย่างคุ้มค่านะครับ อยากจะให้คุณเรนูกล่าวฝากอะไรถึงหน่วยรับตรวจแล้วก็ประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินเชิญเลยครับ
ค่ะ อย่างที่ได้นำเรียนมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งก่อสร้างบางสิ่งเนี่ยนะคะ อาจจะต้องมีความรู้ที่จะต้องดูแลนะคะ หากส่วนราชการใดมีการก่อสร้างใช้เงินงบประมาณก่อสร้างแล้วจะต้องส่งต่อให้กับประชาชนเป็นผู้ดูแล อยากให้มีการจัดฝึกอบรมวิธีการใช้ประโยชน์ วิธีการดูแลสิ่งก่อสร้างนั้นให้สามารถเข้าใจและใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกวิธี เพื่อให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดินเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เราหยิบยกมาฝากกันกับรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสในช่วง สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรของเราค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม คุณเรนูเงียบงามศรีนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ติดตามรับฟังได้กับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะ ช่องทางของวิทยุรัฐสภา เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม การฟังออนไลน์ที่ ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชันของเรา ที พี Channel รวมไปถึงช่องทางของสตงด้วยค่ะ
ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับ ได้ทางช่องทางของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับ ในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ดีๆต่างๆ เกี่ยวกับองค์กรการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok และก็แอปพลิเคชัน X ด้วยครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้ค่ะ วันนี้วิทยากรของเราคุณเรนูเงียบงามศรี คุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัน เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์